เหลาปลาหมึกสายครับ เหลาปลาหมึกสายใส่ผักกระเฉดครับผม นี่ครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับผม มื้อนี้ก็ได้ ปลาหมึกสายมาครับปลาหมึกสายโตใหญ่ๆงามๆครับพี่น้อง มื้อนี้ว่าสิ เฮ็ดเหลาปลาหมึกครับ ขั้นตอนแรกเราก็มาทำความสะอาดก่อนครับพี่น้องเอาขี้เอา พุงเอาไส้มันออกกันครับผม ครับผมหลังจากเรา ควักไส้ไปอย่างนั้นเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราเอาไปล้างทำความสะอาดเลยครับผม นำปลาหมึกมาล้างเลยครับผม ใส่เกลือลงไปแล้วครับ ประมาณ ช้อนโต๊ะหนึ่งครับ ตามด้วยน้ำส้มสายชูครับ ประมาณ2ช้อนโต๊ะครับ2 ถึง 3ช้อนโต๊ะครับ เทน้ำลงไปเลยครับผม ขยำขยำลงไปเลยครับ น้ำส้มสายชูกับเกลือนี่ สิเฮ็ดบ่ให้ปลาหมึกคาวครับผม แล้วก็เฮ็ดให้ปลาหมึกมีความกรอบความเด้งครับผม ตอนล้างน้ำรอบแรกผมบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับเด้อ มันล้างไปแล้วประมาณ2น้ำครับผม นี่ก็มา ลัดขั้นตอนเลยครับ ขยำขยำไปเลยครับผม ทิ้งไว้ประมาณจัก5 นาทีครับผม เดี๋ยวจะมาติดตามกันครับผม ครับผมหลังจากผ่านไป5 นาทีครับ มาล้างทำความสะอาดต่อครับผม เทน้ำทิ้งไปเลยครับ เทน้ำใหม่ใส่ลงไปเลยครับผม ขยำขยำไปเรื่อยๆครับผม จัก2-3น้ำพอครับ อันนี้เป็นน้ำที่3แล้วเด้อครับนี่ครับ เอาสำนีแล้วพอครับพี่น้องเดี๋ยวติดตามกันเลยครับผม พอล้างเรียบร้อยแล้วเราก็นำปลาหมึกมาหั่นเลยครับผม ครับตอนน้อยตอนใหญ่ส่ำใดก็ตามใจชอบเลยครับผม แต่ขอแนะนำ ชิ้นใหญ่ๆก่อนเลยครับเพราะว่าเวลาเราลวกมันสิ หดครับผม ครับตอนใหญ่ๆโคลุกเลยครับผม ครับตอนใหญ่ๆเลย หนวดมันนี่แบ่ง3ครับ สำหรับหมึกสายโตมันก็สิบ่ใหญ่ปานใดครับเฮ็ดชิ้นเดียวไปเลยครับผม อันใดหนวดน้อยเราก็เฮ็ดแค่2ครับ อันใดหนวดใหญ่เราก็แบ่ง3ครับผม เดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยๆครับผม เรียบร้อยครับผมหลังจากหั่นไปว่างั้นครับผม จะได้กินอยู่ประมาณนี้ครับบ่น้อยบ่ใหญ่ครับผม เดี๋ยวเรานำไปลวกเลยครับ ครับต้มน้ำเดือดแล้วเราก็นำข่าตึก แล้วก็ใบมะกรูดลงไปเลยครับผม เพื่อลดความคาวครับผม ตามด้วยเกลือนิดหน่อยครับผม ประมาณ1ช้อนชาครับ นำปลาหมึกลงไปลวกเลยครับผม ต้องสุกมากนะครับพี่น้อง พอสะดุ้งสะดุ้งพอครับผม เดี๋ยวมันสิหดเกินไปครับเอาพอสุกๆพอครับ อย่าสุกเกิน ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ปิดแก๊สเลยครับผม แล้วก็นำปลาหมึก ไปน็อกน้ำเย็นเลยครับผม นำปลาหมึก แช่เย็นเลยครับลงมาน็อกน้ำเย็นเลยครับผม จะได้กรอบครับผม เรียบร้อยครับผม ขั้นตอนต่อไปก็นำผักกระเฉดมาลวกครับผม สูตรนี้เราจะใส่ผักกระเฉดนะครับ ลวกผักกระเฉดพอสุกครับผม ครับ ก็ลวกพอประมาณนี้ส่ำนี้ครับ ก็ต้องลวกโดนครับพี่น้อง มันจะประกอบแล้วก็นำไป น็อกน้ำแข็งเลยครับผม เดี๋ยวน็อกน้ำแข็งไว้แป๊บนึงครับผม ใส่พริกลงไปเลยครับผม ตามด้วยพริกดิบครับผม ตามด้วยกระเทียมครับผม ตามด้วยน้ำตาลปี๊บครับผม ตามด้วยน้ำปลาร้าครับผม ตามชอบด้วยครับพี่น้องประมาณทัพพีกว่าๆนะครับตามด้วยผงนัวครับผม ตามด้วยมะเขือเทศครับผมมะเขือเทศ สีดาแล้วก็พันธุ์ มะเขือส้มครับ ใส่ลงไปเลยครับผม ตามด้วยมะนาวครับผม ประมาณนี้ครับ เข้าเลยครับพี่น้อง ตามด้วยหมึกสายเลยครับ ตามด้วย ผักกระเฉดลวกครับผม เข้าเลยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม พร้อมเสิร์ฟครับ เรียบร้อยครับผม เหลาปลาหมึกสายครับ เหลาปลาหมึกสายใส่ผักกระเฉดครับผม นี่ครับพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกันนะครับผม